หาดใหญ่ วิทยาลัย หนึ่งในทักษิณแดนทอง เรื่องรองระเบือเรื่องลือเกียรติไกรระเบียบวินัยเกรียงไกรสมยาฟ้าแดง เรียนดีกีฬาเราเด่น สามัคคี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ YORWOR Morning News เทปที่ 8 ประจำวันอังคารที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ครับ รายการที่เปิดโอกาสให้นักเรียนภายในโรงเรียนได้มาเล่าข่าวและกิจกรรมต่างๆ ให้พี่น้องชาวฟ้าแดงได้มารับทราบทั่วกันครับ กับพวกเราทั้งสองคน กระผม ต้นกล้า นายกฤตเมธ แก้วคงสุข นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/11 ครับ
และดิฉันอุ้ม นางสาววริศรายอดขวัญ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/10 ค่ะ พวกเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ A very good morning and welcome to the YORWOR Morning News, a new program that allows students to share news and activity broadcast live in YouTube YORWOR Channel every Tuesday. มาพบกับพวกเราทั้งสองคนในเทปแรกของเดือนสิงหา นี่ก็ผ่านเข้าสู่ครึ่งปีหลังแล้วนะคะต้นกล้า
ใช่แล้วครับอุ้ม เวลาผ่านไปเร็วจริงๆนะครับ หลังจากผ่านสัปดาห์การสอบกลางภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2566 มาอย่างหฤโหด ในช่วงนี้พี่ๆน้องๆก็อยู่ในช่วงของสัปดาห์การสอบปรับคะแนนนะครับ ซึ่งสามารถปรับพัฒนาได้ 3 ครั้ง โดยคะแนนร้อยละ 70 สามารถปรับคะแนนได้ถึงร้อยละ 100 คะแนนร้อยละ 50 ถึง 69 สามารถปรับคะแนนได้ถึงร้อยละ 80 และคะแนนต่ำกว่าร้อยละ 50 สามารถปรับคะแนนได้ถึง 70% ของคะแนนสอบครับ
ค่ะต้นกล้า นอกจากมีการสอบกลางภาคแล้ว เรามีกิจกรรมสมโภชเทียนและแห่เทียนพรรษา โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ซึ่งอนุโมทนาบุญและได้รับบุญเป็นสิริมงคลกันทั่วหน้านะคะ
ใช่ครับ และอีกกิจกรรมหนึ่งที่จัดขึ้นในวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 กิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ศิวิไลอักษราภาษาปริวัติ เป็นกิจกรรมที่รำลึกถึงสุนทรภู่และวันภาษาไทย ซึ่งภายในงานมีทั้งการแข่งขันร้องเพลง การแข่งขันโต้วาที และการมอบรางวัลต่างๆอีกด้วยครับ
และอีกกิจกรรมที่เราไม่พูดถึงคงไม่ได้ กิจกรรมกีฬากีฬาสีตรีจักรเกม ในช่วงนี้ก็กำลังแข่งขันกีฬาภายในกันอย่างดุเดือด ไม่ว่าจะเป็นฟุตซอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล และเปตอง ซึ่งได้แข่งขันเสร็จสิ้นไปแล้ว ในวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ซึ่งน่ารุ้นมากๆเลยนะคะ ว่าปีนี้ใครจะได้ถ้วยเกียรติยศไป
ครับ ซึ่งจะแข่งขันกรีฑาในวันที่ 10 ถึง 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 และไฮไลท์สำคัญของงานได้แก่ขบวนพาเหรด การประชันเชียร์ และการแข่งขันกีฬาของคุณครูคณะสีต่างๆ ครับ ไปลุ้นกันว่าในปีนี้จะมาในธีมอะไร สนุกแค่ไหน มาพบกันได้ณสนามล่าง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ
ในช่วงต่อไปเราจะพูดถึงกิจกรรมอะไรนั้น อย่าเพิ่งไปไหน รอติดตามชมพร้อมๆกันอีกสักครู่ค่ะ Please stay tuned, we'll be back soon. มาพบกับพวกเราในช่วงที่ 2 นะคะ ในช่วงพักเบรกที่ผ่านมา เป็นการประมวลภาพกิจกรรมต่างๆ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ครับ แล้วนอกจากจะมีกิจกรรมกีฬาสีแล้วนะครับ ในสัปดาห์หน้ายังจะมีการจัดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ซึ่งนักเรียนจะไปทำกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในวันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 และโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย จะจัดกิจกรรมในวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 วิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต สิ่งแวดล้อม และสังคม BCG ครับ ถ้าพูดถึงสัปดาห์วิทยาศาสตร์เนี่ยอุ้มนึกถึงอะไรครับ
ต้องนึกถึงนี่เลยค่ะ อาจารย์ใหญ่และนิทรรศการวิทยาศาสตร์ และการทดลองสนุกๆ ที่สำคัญคือโครงงานต่างๆ ที่น่าสนใจอีกด้วยค่ะ พบกันได้ในวันที่ 17 และ 18 สิงหาคมนี้นะคะ
ครับและกิจกรรมสุดท้ายนี้ที่กำลังจะมาถึงในวันที่ 21 ถึง 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 การประชุมวิชาการ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีระดับชาติ โครงการห้องเรียนพิเศษ พสวท สู่ความเป็นเลิศ จะเป็นการประชุมร่วมกันของ 10 โรงเรียนจากทั่วประเทศ และจะมีการนำเสนอโครงงานมากมายของนักเรียนครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการไปพบกับตอนกาผาแล้งได้เลยค่ะ
G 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 จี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 
ต้นกล้าผ่าแล้ง สวัสดีครับ พบกับผมต้นกล้ากิตเมธแก้วคงสุขกับรายการต้นกล้าผ่าแล้งที่จะพาทุกคนนะครับ ไปพบกับภาษาใต้ตามสไตล์เด็กสงขลานั่นเองครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องการเชียร์กีฬา เนื่องจากโรงเรียนของเรากำลังจะจัดกิจกรรมกีฬากรีฑาสีตรีจักรเกมนั่นเองครับ อ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเองเอายีดเอาแรงแรงเลยแรงเลย พันนี้แหละ เอาเฮ็ดน้ำ อ่ะไปแล้ววันเลยวะ
เอาอีกตบให้แรงกว่านี้ทำไมตบไม่แรงเลยตบแรงกว่านี้อีกได้ไหมแรงกว่านี้อีก
เอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเองเอาเองอีกแต้มอีกแต้มเลยชนะเลยวะเอ้ยเอาเลยเอาเลย สำหรับวันนี้ก็หมดเวลากับช่วงต้นกล้าผ่าแล้งพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
จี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 
ต้นกล้าผ่าแล้ง
วันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราแล้ว ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร พบกับรายการ YORWOR Morning News ข่าวเช้าทุกวันอังคารได้ใหม่อีกครั้ง เวลา 8 นาฬิกา ถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube YORWOR Channel และ Facebook หาดใหญ่วิทยาลัยสคูลเพจหลักค่ะ
และอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาเล่าข่าวภาคภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือภาษาอื่นๆ แบบพวกเราสามารถมาติดต่อได้แล้ววันนี้ที่กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
หาดใหญ่ วิทยาลัย หนึ่งในทักษิณแดนทอง เรื่องรองระบือเรื่องลือเกียรติไกลระเบียบวินัยเกรียงไกรสมยาฟ้าแดง เรียนดีกีฬา